ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพูนทรัพย์ชูแก้วนะคะ เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลท่าหิน แล้วก็เป็นเครือข่ายภัยพิบัติตำบลท่าหิน เอ่อ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาของมูลนิธิชุมชนไทยค่ะ การทำงานร่วมกับมูลนิธิชุมชนไทยเนี่ยสืบเนื่องจากว่าเราเนี่ยเกิด เอ่อพายุดีเปรสชันแล้วก็มีมูลนิธิชุมชนไทยโดยมีป้าดุกเนี่ยเข้ามาชวนคุยว่าเอ่อเราเนี่ย เอ่อไม่เตรียมตัวรับมือภัยพิบัติกันหรือหรือว่าจะรอแต่ภัยพิบัติเราก็เลยมีการรวมตัวกันของเครือข่ายภัยพิบัติของตำบลท่าหินเพื่อที่จะเตรียมตัววางแผนทำแผนพร้อมที่จะรับมือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นโดยเราไม่รอภัยก็ บรรยากาศของการทำงานเนี่ยเรา เราเรียกว่าเหมือนกับกับมูลนิธิชุมชนไทยเนี่ยค่ะก็เหมือนกับเป็นครอบครัวที่คอยช่วยเหลือดูแลกันแล้วก็มีอะไรก็มีมีเครือข่ายที่ต่างจังหวัดก็มาช่วยกันเติมเต็มมีการประสานงานมีการทำงานกันอย่างอบอุ่นสำหรับมูลนิธิชุมชนไทยแล้วก็เวลาเกิดภัยก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วก็มีมีการวางแผนงานร่วมกันมีการผลักดันนโยบายร่วมกันในเรื่องของภัยพิบัติเพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหมือนที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่ ของเราเครือข่ายภัยพิบัติตำบลท่าหินมองว่าพลังตรงนี้มันเป็นพลังที่จากข้างล่างขึ้นข้างบนเพื่อที่จะผลักนโยบายสู่นโยบายของระดับชาติแล้วก็ทำให้ผลประโยชน์ผลประโยชน์เนี่ยเกิด ขึ้นกับคนทั่วไปที่ด้อยที่ด้อยโอกาสแล้วก็ได้ได้รับผลประโยชน์แล้วก็นอกจากที่จะ เอ่อประสานงานกันเรื่องภัยพิบัติแล้วก็มีเรื่องของเครือข่ายอื่นๆ ที่เราที่เราทำงานด้วยก็มีการขยายมีการขยายในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไปทั้งอำเภอแล้วก็ร่วมอาจจะไปร่วมกับพชในการทำงานที่จะ มีการบวกเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของ ทรัพยากรมาใช้ในการจัดการให้มากขึ้นแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานโดยใช้ชุมชนไทยสภาองค์กรชุมชนแล้วก็เครือข่ายภัยพิบัติเป็นตัวเชื่อมการทำงานของตำบลท่าหินนะคะจนเกิดว่าผังน้ำเนี่ยไปเชื่อมกับสทนชแล้วก็มีแผนการจัดการน้ำแล้วก็มีนโยบายของหน่วยงานอื่นเนี่ยตอนนี้ก็ลงมาทำระดับผังน้ำในระดับอำเภอเหมือนกันค่ะมูลนิธิชุมชนไทยครบสามสิบปีเนี่ยคิดว่า เอ่อการ การมีมูลนิธิชุมชนไทยเนี่ยทำให้คนเล็กคนน้อยได้เขาเรียกว่าได้ประโยชน์ได้ได้มีศักดิ์ศรีได้มีที่ยืนกับมูลนิธิชุมชนไทยที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้ต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์แล้วก็ฉลาดขึ้นอ่าฉลาดขึ้นแล้วก็ สามารถที่จะเป็นพลัง พลังการต่อสู้ของเครือข่ายภายใต้มูลนิธิชุมชนไทยเนี่ยหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินเรื่องของสัญชาติเรื่องของภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลายๆเรื่องเราได้พลังจากมูลนิธิชุมชนไทยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่มใหญ่เป็นพ่อของเราเนี่ยที่ช่วยคอยช่วยนะคะถ้าไม่มีชุมชนไทยเนี่ยพวกเราก็ไม่มีไม่มีแรงผลักที่จะช่วยตัวเองในวันนี้เหมือนกันค่ะก็ต้องขอบคุณมูลนิธิชุมชนไทยที่ให้โอกาสเครือข่ายภัยพิบัติแล้วก็เครือข่ายอื่นๆที่อยู่อยู่ทำงานมาร่วมกันนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ